ชาวราศีกรกฎจะเจอคู่ที่เป็นคู่บทเรียนคู่ทดสอบนะคู่ที่ทำให้คุณโตขึ้นในเรื่องของความรัก เขาจะเข้ามาเป็นบทเรียนให้กับชีวิตของคุณ ให้มองความรักในทิศทางที่ดีขึ้น รูปร่างลักษณะจะมีลักษณะเป็นบุคคลที่สง่างาม ดูสุขุมบวกกับอบอุ่น รูปร่างปานกลางถึงสมส่วน ไม่ได้มีกล้ามเนื้อเหมือนนักกีฬาแต่ดูแข็งแรงในแบบที่เป็นคนดูแลตัวเอง ผิวพรรณขึ้นอยู่กับเชื้อชาติค่ะไพ่ใบนี้มีโอกาสสูงนะที่จะพบคู่ต่างชาติด้วยเอ่อสายตาค่ะให้สังเกตที่สายตามีความอบอุ่นดูอ่อนโยนมีรอยยิ้มที่มีเสน่ห์มากๆ คนรอบข้างอยู่ด้วยแล้วสบายใจ แต่งตัวดูดีไม่ได้ฉูดฉาดเลือกเสื้อผ้าที่มีคลาสสิกความคลาสสิกสบายตาเช่นเสื้อเชิ้ตกางเกงสแลกหรือชุดที่ทำให้เขาดูเป็นผู้ใหญ่ค่ะ การเดินการพูดดูสงบนิ่มนวลดูปลอดภัย อาจจะมีบ้างค่ะไว้หนวดไว้เคราหรือผูกผมตามธรรมชาติ ส่วนผู้หญิงจะมีบุคลิกที่นิ่มนวลมีความเป็นแม่สูง มีความสุขุมดูดี มีสไตล์แบบสาวโอมันนี่แต่งตัวเรียบหรูดูมินิมอลไม่เน้นเครื่องประดับสายตาก็จะเป็นแบบฉันเข้าใจทุกคน แต่ทีนี้เมื่ออยู่กับเขาแล้วนิสัยยังไงมาดูกันค่ะ ส่วนนิสัยนะ ได้ไพ่ Temperance กลับหัว นิสัยเนี่ยเมื่ออยู่กับคู่จะนิสัยกลายเป็นคนใจร้อนขี้วีนอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย บางทีก็เรื่องเล็กๆก็บึ้มได้เหมือนกันนะ ชอบทำอะไรสุดโต่งเอาแต่ใจอยากได้อะไรก็ต้องได้ แต่พอได้แล้วก็เบื่อเร็วซะงั้น เป็นคนที่ขาดความสมดุลทำงานหนักก็หนักจริงๆ ไม่สนใจอะไรเลย แต่บทจะชิลก็ชิลเกิน จนคนรอบข้างปรับตัวไม่ทัน อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ใช้ชีวิตตามที่ใจอยากใช้ อยากทำอะไรก็ทำช้อปปิ้งเก่งมาก เปย์ก็เก่งมากเหมือนกันนะ หมดค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยหาใหม่ โลกส่วนตัวสูง แต่ดันขี้เหงาซะงั้น บทอยากจะมีแฟนก็เดินออกมาหาแฟน สักพักก็ไปอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง แล้วห้ามใครมายุ่ง ห้ามมาสั่ง ห้ามมาวุ่นวายสถานที่ที่จะไปเจอกันนะ จะไปเจอกันในลักษณะของเอ่องานอีเวนท์ที่ไม่ได้ตั้งใจจะไปงานแต่งงานอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเพื่อนชวนไปเออเราก็ไปเฉยๆ หรือสองอาจจะเป็นพวกร้านอาหารหรือคาเฟ่กะว่าไปนั่งรอค่าเวลา แต่ก็ดันไปเจอคนที่ใช่ คนแถวบ้านเดินออกไปซื้อน้ำหน้าปากซอย ก็ไปเจอคนเอ้ยคนนี้น่าสนใจ สุดท้ายเลยก็คือโซเชียลมีเดียแอปที่สมัครไว้ตั้งนานแล้ว สมัครไปงั้นๆแหละ แต่พอกลับไปเล่นกะว่าไม่ได้จริงจังหรอก แต่กลับไปเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเวลาที่เจอนะ ช่วงเวลาที่เจอจะเป็นช่วงเวลามีนา สิงหา พฤศจิกายน คู่จะเป็นคนราศีมีน พฤษภพฤศจิกก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นคนธาตุดินนะธาตุน้ำก็ได้ แต่หลักๆ คือเป็นคนธาตุดิน สรุปก็คือจะเจอเนื้อคู่ตอนที่คุณกำลังจะไปจากอะไรบางสิ่ง หรือคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่กลับมีสิ่งดีๆ มาดึงไว้ และกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก ใครเจอสถานการณ์ไหนบ้าง ลองมาเล่าให้ฟังหน่อยจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย